สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปาย พี่นี่เมียฝรั่ง NSP Channel มาพบพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ ในช่วงเลาะๆ เที่ยงค่ะพี่น้องค่ะ พี่นี่กะไปทำบุญมาแล้วค่ะ บุญกฐินวัดแรก วัดที่สองก็สิเป็นวัดศรีปทุมวันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ พี่นี่ก็สิไปเฮ็ดอีกวัดหนึ่ง แล้วพี่นี่ก็สิไปเที่ยวค่ะ เที่ยวแบบมีความสุขและทำบุญแล้วแล้วเนาะค่ะเนาะ โอ้ย เสียใจ เสียใจ ทำบุญมาแล้ว เสียใจว่าหมาเอาเกิบน้อย เกิบอันพี่นี่ไปกัดแหมพี่น้องค่ะ เกิบใหม่ๆ พี่นี่ซื้อมา เอาสองตัวเลยบัดนี้ เอา จ้ะ <laughs> ถ่ายไว้มีความสุขแล้วจ้ะ นี่ มีสองตัวนี่มากวน จับมันไปเลยสองตัวนี่ สองตัวจับไว้เลย บ่ให้ไปไสเลย อันนี้ลูน่า อันนี้พี่กุลค่ะพี่น้องค่ะ เอา อยากมาเข้ากล้องนำแม่แม่นบ่ อยากมาเข้ากล้องนำแม่แม่นบ่ ฮะ จ้า พี่น้องจ๋า พี่นี่กะสิได้มาเล่าประสบการณ์ ประสบการณ์ที่เกิดจากพี่นี่เองค่ะ พี่น้อง พี่นี่ทำงานอยู่ภูเก็ต พี่นี่ก็บ่ได้ทำงานดนเนาะค่ะเนาะ อันพี่นี่ทำงานได้ 2 เดือนก็มาเจอกับสามีแล้วบัดทีนี้มันก็บ่โดน ประสบการณ์ก็บ่หลายเนาะค่ะเนาะ พี่นี่ประสบการณ์น้อย อันทำงานอยู่ภูเก็ตค่ะ ทำงานอยู่บาร์เบียร์เนาะค่ะเนาะ บัดทีนี้มื้อนั้นก็เดิกแล้วเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนั้น อันทำงานอยู่บาร์เบียร์หวา พี่นี่ก็มื้อนั้นเดิกแล้ว พี่นี่ก็บ่ได้แขกเนาะค่ะเนาะ แล้วก็พี่นี่ก็เลยว่า โอ้ มื้อนี้สิบ่ได้เงินกลับบ้านแล้วว่าซั่น กลับห้องแล้วว่าซั่นจ้าพี่น้องค่ะ พี่นี่ก็เลยไปเห็นผู้ชายผู้หนึ่งค่ะ ผู้ชายผู้หนึ่งเข้ามาในบาร์ เป็นคนแคระค่ะพี่น้องค่ะ คนแคระตัวเตี้ยๆ เด้ อันเพิ่นกลับบ้านบ่ได้ เพิ่นว่าเพิ่นขี่รถมอเตอร์ไซค์บ่ได้ เพิ่นเกิดอุบัติเหตุ อันเพิ่นมีสก๊อตอันขาวๆ ติดพันนำแขนนำขาแหมจ้ะ แล้วบัดทีนี้เพิ่นขับรถมอเตอร์ไซค์บ่ได้ บัดนี้เพิ่นว่าไปส่งเพิ่นได้บ่ว่าซั่นจ้ะพี่น้องค่ะ ไปส่งเพิ่นอยู่โรงแรมได้บ่ อยู่ภูเก็ตแต่จ้ะ เพราะว่าพี่นี่ทำงานอยู่ป่าตองเนาะค่ะเนาะ แล้วบัดทีนี้เพิ่นขอร้องให้พี่นี่ไปส่งฮอดอันโตเมืองภูเก็ตได้บ่ว่าซั่นจ้ะพี่น้อง พี่นี่ก็ว่าได้อยู่ พี่นี่ก็ว่าจั่งซี้ บัดทีนี้พี่นี่เลยไปขับรถไปส่งลาวจ้ะพี่น้อง ก็ตกลงราคากันเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ พี่นี่ก็คิดว่าแค่ไปส่งซื่อๆ อันได้เงินแล้วก็สิกลับ คิดว่าคนแคระก็คือสิบ่มีฤทธิ์เดชอีหยังดอกค่ะนะค่ะพี่น้องค่ะ อันแขนสั้นๆ ขาสั้นๆ แหมค่ะ เป็นกล้ามมัดๆ เนาะค่ะเนาะ <laughs> พี่นี่ก็คาดบ่ถึงค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> พี่นี่คาดบ่ถึง ไปฮอดโรงแรมแม่นบ่จ้ะพี่น้อง ลาวสิอยู่ชั้นที่ 4 คนแคระผู้นี้สิอยู่ชั้นที่ 4 จ้ะพี่น้อง แล้วบัดทีนี้พี่นี่ก็เพิ่นก็พาขึ้นไปเทิงห้องเนาะค่ะ เพิ่นพาพี่นี่ขึ้นไปเทิงห้อง บัดทีนี้เพิ่นก็เอากระเป๋าน้อยออกมาแม่จ้ะ เอากระเป๋าน้อยออกมา เพิ่นก็ กฐิน อยู่นี่ละ บ่ต้องเป็นหยังดอกลูก อย่าซู่ซี้ ฮู้แล้วว่าย้านนะนะ เพิ่นย้านประทัดพี่น้องค่ะ แล้วการเพิ่นเอาอันกระเป๋าน้อยออกมาเนาะค่ะเนาะ ในกระเป๋าน้อยก็สิมีพลาสเตอร์ค่ะพี่น้องค่ะ มีพลาสเตอร์ มีอันผ้าพันแผล มียาล้างแผล มีกรรไกร มีสารพัดอย่างเกี่ยวกับอันล้างแผลนั่นล่ะจ้ะ พี่นี่ย้านเขาเอาสก๊อตมาปิดปาก พี่นี่เบิ่งหนังอันหลายซะใดบุพี่น้องค่ะ พี่นี่เบิ่งหนังหลายซะใดบุ อันนี้พี่นี่ก็เลยคิดว่าเขาสิทารุณพี่แหมจ้า อันคนแคระอันแหม คิดว่าเด้นี่ ความคิดของพี่เด้นี่ว่าเขาสิเอาผ้าก๊อซมาปิดปากพี่นี่ไว้ แล้วก็มัดแขนไว้แหมค่ะ พี่นี่เบิ่งหนังหลายซะใดบุ บัดนี้ บัดทีนี้ก็บ่ทันย้านถึงขนาดนั้นค่ะพี่น้องค่ะ ก็บ่ทันย้านถึงขนาดว่าแล่นหนีเนาะค่ะเนาะ พี่นี่ก็อาบน้ำเรียบร้อยแล้วเด้จ้าพี่น้องค่ะ แล้วก็นุ่งแต่ผ้าขนหนูค่ะพี่น้อง นุ่งผ้าขนหนู เสื้อผ้าพี่นี่ก็ถอดไว้แล้วเนาะค่ะเนาะ คิดว่าคือสิบ่มีหยังดอก หยังประมาณสิ เพราะว่าลาวคนแคระ ลาวคนแคระค่ะพี่น้องค่ะ ลาวก็อุบัติเหตุพร้อม พี่นี่คิดว่าสิบ่เป็นหยังดอกหั้นนะ <laughs> บัดนี้เขาผัดอันมีความต้องการอิหยังประมาณจั่งซี้ล่ะจ้าพี่น้องค่ะ ขนาดอันเขาบาดเจ็บอยู่เด้จ้าพี่น้อง เขาสิบาดเจ็บมาหลายมื้อแล้วละ อันนี้ก็สิคิดว่าเป็นมื้อที่ 3 ที่ 4 ของเขาล่ะที่บาดเจ็บมาเนาะค่ะเนาะ บาดที่นี่พี่น้องเอ้ย พี่นี่บ่เคยเห็น พี่นี่บ่เคยเห็นของคนแคระค่ะพี่น้องค่ะ พี่นี่แล่น แล่นหนีพี่น้องค่ะ พี่นี่แล่นหนี แล่นตั้งแต่ชั้น 4 พี่นี่แล่นลงมา มาลี้อยู่ในหม่องอันเขาเก็บพวกกันขนผ้าขนหนู พวกกันปลอกหมอน พวกผ้าห่ม เก็บกองกันไว้แหมจ้าพี่น้อง พี่นี่เข้าไปอยู่ในหั้น สั่นอยู่จั่งซี้ <laughs> สั่นอยู่จั่งซี้พี่น้อง สั่นอยู่จั่งซี้ อยู่ในโรงแรมที่ว่าอยู่หม่องชั้นที่เขาเก็บผ้าอันสิไปซักแหมจ้าพี่น้อง พี่นี่กันขี้ย้านคักปานนั้นล่ะ ประสบการณ์บ่มีพี่น้องค่ะ ทำงานอยู่ภูเก็ตพี่น้อง พี่นี่บ่มีประสบการณ์ในการผ่านงานมาหลายเนาะค่ะ เท่านั้นก็ย้านแล้ว คนแคระนั่นแหม บาดที่นี่พี่นี่เลยเห็นพนักงานมา พี่นี่เลยบอกว่า พี่ พี่ ว่าซั่นว่า เป็นผู้ชายเนาะค่ะเนาะ ไปเอาเสื้อผ้าของหนูอยู่ข้างบนกับกระเป๋าหนูอยู่ข้างบนชั้นที่ 4 เนี่ย เอามาให้หนูด้วย หนูจะกลับบ้าน ว่าซั่น หนูกลัว ว่าซั่น ว่าสั่นอยู่สิ เทิงเว้ากับพวกพนักงานเนาะค่ะเนาะ บาดที่นี่เพิ่นเลยขึ้นไปเอาเสื้อผ้าอิหยังมาให้พี่นี่ พี่นี่ก็เลยมาถ่ารถอยู่ชั้นกราวด์ ชั้นพื้นๆ ของโรงแรมน่ะ ชั้นที่มีพื้นดินเนาะค่ะเนาะ พี่นี่ก็มาถ่ารถกลับบ้านกับป่าตองแหมค่ะพี่น้อง นี่ล่ะประสบการณ์ที่บ่เคยผ่านงานมาหลาย <laughs> พี่นี่ย้านคนแคระพี่น้อง พี่นี่ย้านคนแคระ พี่นี่เห็นว่า โอ้ย กูสิเอามาเล่าให้คนฟังบ่นอ มันคือเป็นเรื่องน่าอายแท้นะพี่น้องค่ะ พี่นี่ก็มาเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับย้านคนแคระมาให้ FC ได้ฟังค่ะพี่น้อง อันนี้คือเรื่องจริง บ่มีดราม่าแม้แต่นิดเดียวพี่น้องค่ะ แต่ว่าพี่นี่เล่าบ่จบดอก ว่าเหตุการณ์มันผ่านมาแล้ว 30 ปีแล้วพี่น้อง 30 ปีแล้ว พี่นี่เอามาเล่าใหม่ก็สิลืมๆ แหน่อดีตจักหน่อย บ่ได้เอามาเล่าเบิดค่ะพี่น้องค่ะ พี่นี่ย้านแฮงย้านหลายจนโตสั่นอยู่สิ ย้านคนแคระค่ะ <laughs> ค่ะพี่น้องค่ะ พี่นี่ก็ฝากประสบการณ์นี่ให้ FC ได้เอาไปคิดว่าคนแคระสิเฮ็ดอีหยังพี่นี่บ่ แต่ว่าก็บ่ได้นอนนำกัน พี่นี่ย้านแฮงค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> จ้า คลิปละคำค่ะพี่น้องค่ะ คลิปละคำ คลิปละคำ ฆ่า ฆ่า ภาษาฝรั่งเศสว่า tuer tuer คือการฆ่าเนาะค่ะเนาะ อันนี้มันก็สิอยู่ในเหตุการณ์ มันสิอยู่ในเหตุการณ์ของพี่นี่เกิดขึ้นนะ แต่ว่าเขาบ่ถึงขนาดกับว่าฆ่าดอกค่ะ เนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะ พี่นี่เมียฝรั่ง NSP Channel ก็สิได้จบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพี่นี่แหน่เด้อค่ะ ผู้ใดกดติดตามแล้ว พี่นี่ก็ขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ แล้วกะ ผู้ใดบ่ทันติดตามกะ เห็นกระดิ่งบ่ค่ะ เห็นกระดิ่งบ่ค่ะ กระดิ่งทางซ้ายมือเด้อค่ะ กดให้พี่นี่แหน่ค่ะ เนาะ สิเป็นพระคุณอย่างสูงเนาะค่ะเนาะ ถ้าเมตตาพี่นี่เนาะค่ะเนาะ จ้า หวัดดีจ้ะ ฝากรักฝากความห่วงใยให้ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย